โอ้ย
อีนาง
ฮะ
ได้ยินข่าวว่าสิไปบ้านติละ
แม่น
อุ้ย <laughs> พอดีเลย ยาย
พอดีหยังอีกล่ะบัดนี้
ยายก็สิไปบ้านคือกัน
ยายก็สิไปบ้านคือกัน
แม่นจ้า อันอันให้อาศัยไปนำได้บ่
อาศัยไปนำก็ได้อยู่ แห้งดีล่ะมีคนไปนำข่อยข่อยแห้งมัก
ไปไง ไปกันเฮ้
เดี๋ยว อย่าฟ้าวเว้ากันก่อนผิดกันก่อนจังคืนเออ
เอา เอาว่ากันก่อนดิ เตี้ย
นี่ว่าแม่นนี่มาผิดกันที่หลังบ่ได้ต้องผิดกันก่อนจังคืน
ผิดกันแนวใดเนาะบัดที่นี่
เจ้าสิไปนำข่อยนั่นวะ
แม่น
<laughs> ค่าบริการข่อยแล้วเนาะค่าน้ำมันน้ำมันข่อยแล้วเนาะเจ้าต้องจ่ายเท่าข่อยเด้
เอามีค่าบริการนี่ติ
อ้าวยายรถข่อยบ่ได้เอาน้ำเติมเด้
เอาได้ๆโตก็สิไปแล้วอาศัยไปนำคนหนึ่งบ่ได้ติ
โอ้ยสิมาอาศัยไปนำคนหนึ่งจังได ไปนำกันก็สิได้ปันกันออกตัวค่าน้ำมันแม่
เอาคันถ้าโตไปผู้เดียวอันยายบ่ไปนำเดะ
เอาบ่ไปนำก็ซ่บ่เป็นหยังผมบ่มีคนนั่งนำข่อยออกผู้เดียวก็ได้อันนี้นี่ตอนนี้มันมีผู้นั่งไปนำข่อยก็สิอยากได้ตัว
โอ้ อันคิดว่าแต่สิอาศัยไปนำได้
โอ้ยยายเอ้ย
นี่พี่น้องกันเด้ล่ะ
เออกับพี่น้องกันเป็นพี่น้องกันแต่เงินทองไม่ใช่พี่น้องกันคนน่ะเป็นพี่น้องกัน ต้องออกช่วยกันตัวยาย เฮ้ย
โอ้ยจังสั่นเลยติ
ก็สิจังสั่นตัว
โอ้
รถข่อยบ่ได้เอาน้ำเติมเด้อค่ะรถข่อยเอาน้ำมันเติมเด้อค่ะ
โอ้ยก็ยายก็คิดว่าใดๆสิไปแล้ว
ก็ก็สิไปแล้วนั่นล่ะ
ก็เลยสิอาศัยไปนำซั่นเด้
โอ้ยยายเจ้าไปขึ้นรถเมล์น่ะเจ้าว่าจะเบิดจักบาท
เอ๊ะ ก็สิเบิดหลายอยู่ละมั้งก็สิ
เออ นับตั้งแต่เจ้าก้าวขาออกจากบ้านจนไปขึ้นรถเมล์จนลงรถเมล์แล้วต่อรถเข้าบ้านน่ะเจ้าว่าจักบาทบ่แม่นหน่อยๆดียาย
สิอยู่พันหนึ่งนี่ล่ะล่ะ
เออ อยู่พันหนึ่งก็ใส่ขอยลดให้พันสอง
ฮะ
ขอยลดให้ขอยเอาพันสอง
รถให้เราตินี่พันสองเนี่ย
เอากับรถได้ดิกันเองนี่นี่ยาย
โอ้
พิเศษพร้อมคิดราคาพิเศษพร้อม
ย เอาจังสี่พันหนึ่งซะไปซ้ำไปรถเมล์น่ะไป
โอ้ย ขันบ่ว่าเป็นพี่น้องกันนี่บ่ให้ได้น่ะพันหนึ่งก็ได้ซะน่ะ พันหนึ่งกับพันหนึ่งมา
ว่าสิอาศัยไปนำ
โอ้ยสิมาอาศัยจังไดเนาะยาย
พันหนึ่งพะนะ
มันสิมันแม่นแนวอาศัยกันอยู่ติ
โอ้ ยเงิดหลาย
เอาละบัดจ่ายผู้อื่นคือสิจ่ายได้บัดจ่ายพี่จ่ายน้องคือสิจ่ายบ่ได้ยาย
เอา กะเจ้าของสิไปอยู่แล้วเนาะก็สิอาศัยไปนำนั่งไปซื่อๆ
ก็สิไปอยู่แล้วนั่นล่ะค่าซื้อล้อข่อยก็สิบ่ให้มีในตีรถข่อยเนี่ย
ครึ่งหนึ่งบ่ได้ติ
โอ้ยจะจ่ายงวดรถไฟข่อยก็สั่นข่อยบ่ให้ออกน้ำมันก็ได้ดอก
ห้าร้อย หมดรถ
เอาบ่
ก็สิบ่หลายครั้งก็เก่าติ
ก็สิจังสั่นตัวค่าน้ำมันบ่ต้องออกงวดนี้เดือนนี้จะจ่ายค่างวดรถไฟข่อยเอาบ่สั่น
โอ้ยเงินหลายเอาสั่นเอา
ไม่
หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาสั่นอ่ะ
มา
เบิดตูดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่มีหยังเลยกระเป๋าเบิดเลยนี่
จักสิบแม่ เออ ข่อยนับก่อน
โอ้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคขึ้นรถได้ยาย
ย โอ้ยเงืดไหล
เอากระเป๋าวางหลัง
โอ้ย
สิมาเงินเห็นอีหยัง ผัดไปน้ำพื้นผัดใจได้ผัดพี่น้องใจกันบ่ได้
โอ้ยก็เห็นสิไปทางเดียวกันนี่ล่ะก็นั่งรถไปนำบ่หนักจักหน่อยเนาะ
ก็สิไปทางเดียว โอ้บ่หนักจังใดดูนี่ลองเบิ่งเสร็จแล้ว